สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นและผู้ติดตามเพจฮักน้ำขุ่นทุกคนนะครับ จากทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางนะครับ ก็คือที่บีได้โพสต์ไปเมื่อวานนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ หรือว่าหลายๆช่วงหลายๆเดือนหลายๆปีเราก็จะเจออยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือการมาหลอกเอาเงินหลอกทำบุญ ซึ่งเป็นการบอกว่ามาจากมูลนิธินั่นมูลนิธินี่นะครับ ก็อยากสิฝากให้พี่น้องได้ระมัดระวังกันนะครับ อย่าหลงเชื่อง่ายๆนะครับ ถ้าเราอยากจะเฮ็ดอีหลีนะครับ ก็ขอให้เราได้ไปเฮ็ดอยู่วัดหรือว่าไปเฮ็ดอยู่อ่ามูลนิธินั่นโดยตรงนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเราบ่รู้ว่าเขามาในเขาจะมาในรูปแบบใด เนื่องจากว่าปัจจุบันมิจฉาชีพหรือการหลอกเอาเงินมาได้ในทุกรูปแบบ ได้ห้าได้สิบบางคนก็ทำบุญไปหลายนะครับ ก็เสียเว้าตรงตรงว่าเสียให้กับเขาหลายนะครับ ก็อยากสิฝากให้พี่น้องอย่าหลงเชื่อง่ายนะครับ ให้ระมัดระวังกันนะครับ ยิ่งกลุ่มเป้าหมายบ่แม่นกลุ่มอ่ากลุ่มเป้าหมายนี่เป็นทุกกลุ่มช่วงวัย แต่กลุ่มเป้าหมายหลักจะอยู่ที่กลุ่มผู้สูงอายุ บางเทื่ออยู่บ้านคนเดียวจั่งซี้ บางเทื่อเขามาบอกว่า โอ้ยแม่ใหญ่ไอ้ช่วยทำบุญมูลนิธินั่นมูลนิธินี้ เราก็ช่วยเฮ็ดไป โดยที่บ่รู้ว่าเป็นมูลนิธิจริงหรือมูลนิธิปลอมนะครับ ถ้าเป็นมูลนิธิอีหลีนี่ ส่วนใหญ่เขาจะบ่มาเขาจะบ่ค่อยมาเรี่ยไรนะครับ เขาจะแบบเอออาจจะมีการโพสต์ลงโซเชียลนะครับ ในเพจหลักเขาว่าเออขอเชิญร่วมทำบุญในงานนั้นงานนี้นะครับ บ่แม่นเป็นการมาเรี่ยไรนะครับ ถ้ามาตามหมู่บ้านเรามาอ้างว่าเป็นมูลนิธินั้นมูลนิธินี้หรือองค์กรนั้นองค์กรนี้ถือว่าเป็นการมาเรี่ยไรนะครับ อยากสิฝากให้ได้ระมัดระวังกันนะครับบ่ว่าแต่มาเรี่ยไรตามบ้านครับ ในช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ก็น่าห่วงครับ บางเทื่อโพสต์บางเทื่อเราโอนเงินไปแล้วเราก็บ่สามารถติดต่อได้บ่ว่าแต่จะเป็นการซื้อของออนไลน์ การขายของออนไลน์ หรือว่าการทำบุญออนไลน์นะครับ จั่งใดก็ให้พี่น้องได้ระมัดระวังกันครับ ขออ่าจั่งใดบีก็เป็นห่วงพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับ ที่อยู่ทางบ้านจากทุกพื้นที่นะครับ จั่งใดก็ให้ดูแลสุขภาพรักษากายรักษาใจให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ เป็นห่วงทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ